สวัสดีครับ
ครับผม
พี่จุกผมขอดีเกม
ได้ได้
ที่ไหนดีครับ
ขอเวลาคุณแจ็คสักครู่ครับ
ได้ครับ
ส่วนตัวนะครับ
ที่ไหนครับ ได้ครับ
นะครับเป็นการประมาณ
ได้ผมไปด้วยได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
จุกพี่รอผมแบบนึง
เชิญทางนี้เลยครับ
หึ
เดี๋ยวสักครู่นะครับคุณ
ครับผม
อันนี้ผม ขอความร่วมมือนะครับเพราะผมก็ไม่อยากใช้มาตรการรุนแรง โอเคไหมครับคุณผมแค่อยากคุยกับคุณเฉยๆอันนี้ผมมาในนามตัวแทนของเมืองนะครับไม่เกี่ยวกับทีซี
อืม ครับ ครับ
คือตอนเนี้ย <coughs> สิ่งที่ผมได้รับสารมาก็คือตอนประชาชนหรือแก๊งอื่นๆที่ไม่รู้จักคุณนะครับเขามีความหวาดกลัวในการเล่นของคุณอะไรประมาณเนี้ยคุณเข้าใจผมใช่ไหมครับ
ยังไงนะครับ ยังไงนะ
คนในไทม์ทาวครับประชาชนหรือครอบครัวอื่นๆหลายๆครอบครัว
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าทุกคนครับแค่คนส่วนใหญ่ครับ
ครับ
เขามีความหวาดกลัวในตัวคุณครับตอนนี้ ถ้าเกิดให้ผมพูดแต่ผมก็ไม่ได้มองแค่ทางนั้นด้านเดียวครับ
ครับ
ผมก็ได้คุยกับน้องๆในแก๊งของคุณบางคน เขาก็บอกคุณ น่ารัก นิสัยดีเป็น มีความเป็นผู้นำสูง แล้วก็รักพวกรักฝูงครับอันเนี้ยผมก็เลยผมจะตัดสินจากคนอื่นนะครับผมจะไม่ตัดสินจาก
ครับ
สิ่งที่ผมเคยเจอกับคุณมาคือตัวผมไม่ใช่ตัวตัดสินคือคน ประชาชนในไทม์ทาวน์เป็นคนตัดสินในตัวคุณ นะครับอันเนี้ย
อืม
ตอนเนี้ย ใน part ทั้งสองเนี่ยมันถ้าเกิดในพูดจริงมันก็เหมือนว่าเท่ากันหนึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเกิดผมพูดอ่า ตอนนี้มันจะอยู่อีก part หนึ่งครับ คือ part ของเรื่องความรู้สึกหรือว่าการแสดงออกของคุณในความจริงใจ คือผมอยากจะถามคุณนะครับว่าคุณ มีคนคุยบ้างไหมครับใน part เรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวอะไรล่ะครับ
อยากรู้ว่าคุณมีความอ่อนโยนไหมครับแค่นั้นเอง ไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้ครับว่า คุยกับใครอะไรยังไง
เรื่องความรักเหรอครับ
ใช่ครับ เอางี้ดีกว่าครับผมว่าคุยตรงเนี้ยน่าจะไม่เหมาะกับ ตัวคุณครับเดี๋ยวผมพาไปที่ที่ดีกว่านี้ดีกว่า
ครับผม
อ้าว
หืม ครับ
ครับ เดี๋ยวไปห้องรับรองเลยก็ได้ครับ
ที่ไหนครับเนี่ย
อ๋ออันนี้คือ
คุกลับเหรอครับ หรือว่าอะไร
ไม่ใช่คุกครับ
จะ
อาจจะเป็นที
ไม่แต่มันไม่น่าใช่คุกนะมันดูเป็นศูนย์
่ ใช่ครับ
บัญชาการอะไรสักอย่าง
ใช่ครับไม่อาจจะไม่มีใครรู้ครับมีผมรู้คนเดียวมันเป็นศูนย์บัญชาการของไทม์ทาวน์ครับที่เอาไว้คุยกับ คนที่สำคัญครับประมาณนี้
อืม ผมทำอะไรผิดครับเนี่ย
คุณไม่มีความผิด จากที่ผมรู้จักคุณมาหรือผมได้เห็นคุณมาคุณก็มีทั้งดีมีทั้งร้ายครับ สำหรับผมนะถ้าเกิดสำหรับผมแต่สำหรับคนอื่นเขาอาจจะไม่รู้จักในตัวคุณตัวตนของคุณไง เพราะเขาอาจจะแค่รู้ในเกียรติศัพท์ของคุณเฉย
อืม
ๆครับ ห้องน่าจะปิดหรือเปล่าครับหรือว่าผมน่าจะมาทางผิดครับผมประมาณว่าผมไม่ได้มานานครับขอโทษด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับก็เดินชมวิวไปคุยไปก็ได้ครับ
ครับผม ทีเนี้ย มันจะเรียกว่ากักขังไม่ได้เนาะคือผมอยากแค่คุยกับคุณเฉยๆว่าตอนเนี้ยทางเมืองของเราอ่ะพอมันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้เกิดขึ้นใช่ไหมครับมีการหวาดกลัวทีเนี้ยผมใช้มาตรการที่จะเปลี่ยนแปลงดีกว่า
ครับ
คือทฤษฎี 90วันนะครับที่ผม
อืม อ่า
ทฤษฎี90วันของเมืองไทม์ทาวน์ครับถ้าเกิด
อ่าเนี่ยผมพอรู้อยู่
โอเคครับถ้าเกิด90วันนี้มันยังไม่ดีขึ้นหรือว่ามันยังมีคนบุคคลอันตรายในเมืองที่ทุกคนยังไม่กล้าดำเนิน story ในการอยู่อะไรประมาณเนี้ยผมก็ต้องเปลี่ยนวิถีของเมืองครับอันเนี้ยผมต้องแจ้งคุณแจ็คไว้ก่อนว่า
อืม
ผมอาจจะต้องยุบครอบครัวและยุบแก๊งให้มาเป็นตระกูลครับ อันเนี้ยเพราะผมรู้สึกว่าการเข้าแก๊งและการเข้าครอบครัวครับ วิธีของพวกเขาอ่ะ เขาไม่ได้ เขารักกันไม่มากพอครับคุณแจ็คคุณเข้าใจผมใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ผมก็เลยจะเปลี่ยนมาเป็นในด้านตระกูลครับเพื่อ อยากให้คัดสรรกันจริงๆอยากให้รู้ใจกันจริงๆว่าจะเอาใครเข้าไปอยู่ในตระกูลจริงๆเพราะ การออกอาจจะแพงมากครับการเข้าอาจจะถูกตระกูลนะครับ
อ๋อครับ
ต้องเลือกดีๆใช่ครับผมอยากให้ คือ บทสรุปเนี้ยคือผมอยากให้พวกเขาอะ ใช้ ใช้ความรู้สึกในการที่คัดคนเข้ามากกว่านี้ครับ
อืม เข้าใจอยู่ครับ
ทีเนี้ยผมเลยครับอันเนี้ยผมก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงอันนี้เกิดขึ้น
อือฮึ
อันนี้คุณเห็นด้วยกับผมไหมครับ
ก็ แล้วผมต้องทำอะไรบ้างครับ
คุณไม่ต้องทำอะไรเลยครับแต่ว่าผมกำลังแจ้งคุณไว้ก่อนแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งคือตอนเนี้ยถ้าเกิดได้พูดจริงคุณเป็นบุคคลอันตรายเดี๋ยวผมจะ ทำทุกอย่างให้เสร็จสรรพก่อนแล้วคุณพอแล้วผมค่อยปล่อยตัวคุณไปหรือว่า ใน part ของเรื่องความรักอะผมอยากรู้นะ ว่าคุณเป็นคนแบบไหน เพราะตอนนี้ผมได้รับรู้แล้วว่าคุณ feedback จากประชาชนไทม์ทาวน์ครับผมว่าคุณก็น่ารักสำหรับผมนะ แต่มันอาจจะมีบางส่วนที่บางทีคุณอาจจะ ดุหรือคุณทำให้ผู้คนหวาดกลัวในเกียรติศัพท์ของคุณในเนี้ยผมก็ไม่รู้นะว่าเขาคิดไปทางด้านไหน
อืม
แต่ถ้าเกิดผมได้รู้มุมมองในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยเวลาใคร มาขึ้นตระกูลเนี่ย ผมก็อาจจะถามเขาว่าเขากลัวใครมากที่สุดแล้วถ้าเกิดเขาบอกว่ากลัวคุณแล้วเขาอาจจะพูดว่าเกียรติศัพท์ของคุณเป็นไงผมอาจจะอธิบายตรงนี้ให้เขาได้ฟังได้ให้เขารู้จักในตัวคุณมากกว่านี้
อืม ไม่ต้องอธิบายหรอกครับมันผมว่า ถ้าถามเรื่องความรัก ผมไม่มีครับ ผมไม่เคยมี
คุณไม่มีเลยเหรอครับ
ใช่ครับ ผมไม่เคยมี ผมไม่เคยรักใครทั้งนั้นนะ
ถ้าเกิดคุณไม่มีความรักผมจะตัดสินคุณได้ยังไงอ่ะ
ก็ตัดสินจากที่คุณเห็นผมในด้านไหนด้านหนึ่งที่คุณพูดมานั่นแหละครับก็ดีที่สุดแหละ ไม่ต้อง
ผมเอาตัวเองตัดสินไม่ได้ครับข้อสุดท้ายอ่ะ สองข้อมันมีคนพิสูจน์ในเรื่องของคุณไปแล้วอ่ะมันเหลืออยู่ข้อเดียวเท่านั้นครับ มันต้องมีคนที่จะมายืนยันกับผมข้อสุดท้ายอะครับ
ยืนยันว่าอะไรครับ
ว่าคุณเป็นคนยังไงครับใน part ของเรื่องความรู้สึกในเรื่องความรักในเรื่อง อะไรหลายๆอย่าง
อ๋อแต่เมื่อกี้มีคนมาบอกชอบผมอยู่นะก่อนที่ผมจะมาเนี่ย
ใช่ใช่ไหมครับมีใช่ไหมครับมีคนชอบคุณในเรื่อง
มีคนมาบอกชอบผมอยู่ อ่าใช่ใช่เขาบินเขาบอกเขาบินมาไกลอยู่เห็นเพื่อนผมบอกนะ ก็มีได้เจอหน้าอยู่ครับเมื่อกี้ได้เจอหน้าอยู่แล้วก็เขาก็บินมาเพื่อที่จะเอาข้าวมาให้ผมแล้วเขาบอกว่าตอนแรกเขาก็ชอบผมตอนนี้เขาก็ไม่ชอบละ
หึ
ใช่ใช่เพราะมันผ่านมา3
ตกลงเขาชอบหรือไม่ชอบครับ
เดือนแล้วไงครับ ลองคุณลองไปถามเขาดูก็ได้ผมจำชื่อเขาไม่ได้เขาเป็นหัวแก๊งสีแดงอะผู้หญิงอะ
โอเคครับนั้น ในระหว่างเนี้ยคุณ อยู่ที่นี่ไปก่อนได้ไหมครับ
อยู่ที่นี่เหรอครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวผมรอที่นี่ก็ได้ครับคุณจะไปหาเขาเหรอ
ได้ครับ ผมอาจจะไม่ไปหาเขาครับแต่ว่าถ้าเกิดเขากำลังหาผมเนี่ยเขาอาจจะไม่เจอผมไงครับ
อ๋องั้นคุณต้องออกไปข้างนอกใช่ไหม
ใช่ครับแต่ มันจะมีห้องรับรองอยู่นะครับคุณแจ็คกี้เฮาดี้มันจะเป็นห้องนอนอะไรสักอย่างผมเคยสร้างไว้อ่ะอันนี้มันผมไม่รู้อยู่ตรงไหนครับ คุณอาจจะนอนรอก่อนก็ได้ครับ
อืม ห้องแถวนี้น่าจะ เข้าได้หมดไหมครับหรือว่าไม่ได้เลย
มันน่าจะเข้า ได้ห้องเดียวนะครับมันเป็น
ห้องประชุมใช่ไหม
ห้องพัก ห้องพักผ่อนเลยครับมันมีห้องประชุมครับแล้วมันอาจจะมีห้อง
ต้องเดินหาป่ะครับถ้างั้น
ที่เอาไว้พักผ่อนเลยครับใช่
นั่นคือห้องนี้ปะ เนี่ย เนี่ยไม่ใช่ห้องนี้เหรอครับ
แต่ยังไงผมก็ต้อง
เนี่ย
ไม่น่าใช่ครับผม ขอบคุณคุณมากนะครับที่ คุณให้ความร่วมมือ เป็นอย่างดีแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอจัดการ
ได้ครับ
ระบบข้างนอกก่อนนะครับ
อมอ๋อนี่หรือเปล่าข้างหน้าหรือเปล่าครับ ใช่ไหมใช่ข้างหน้าไหม
อ๋อน่าจะใช่ครับ อ่าอยู่ เดี๋ยวเตรียมตัวไอ้นี่ได้เลยนะเปลี่ยนทุกอย่างได้เลย
นี่ใช่ไหมห้องขวานี่ซ้ายนี่ใช่ไหม
นี่น่าจะเป็นห้องประชุมหรือเปล่าครับอืมห้องนอนไปไหนเอ่ย
ให้กูมาทำอะไรวะเนี่ย อุ้ยเนี่ยนี่เหรอครับ อ้าวเนี่ยห้องนี้ปะเนี่ย ห้องประชุมเนี่ยครับ
โอเคครับนั้นคุณแจ็ครอตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ
ได้ครับได้ได้
เดี๋ยวผมกลับมาครับ
โอเคครับ ห้องอะไรวะเนี่ย นึกว่าห้องเรียนมหาลัย กลับไม่ได้ด้วยหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม เหมือนจะกลับไม่ได้ด้วยนะ